สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ขอมาพูดถึงเรื่องเพลงที่พี่จ้านใช้ประกอบคลิป vlog ในวันนี้นะคะที่ที่ที่อัพลงเนาะ ก็มีทั้งหมดสี่เพลงนะคะเพลงแรกชื่อเพลงว่า Moon River นะคะของคุณ Lisa Ono นะคะขอยก ท่อนขอยกคำแปลมาท่อนหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็ประมาณว่านักเดินทางสองคนออกเดินทางสู่โลกกว้างเราจะไล่ตามสายรุ้งไปจนสุดทางเพื่อนคู่หูของฉันแม่น้ำสายพระจันทร์และฉันเพลงที่สองนะคะชื่อเพลงว่า La Vie en Rose นะคะของ Louis Armstrong นะคะ ซึ่ง Rose ในภาษาฝรั่งเศสนั้นแปลว่าสีชมพูเพลงนี้ก็มีชื่อว่าชีวิตที่เป็นสีชมพูนะคะคือท่อนท่อนแรกก็แทบขิดแล้วอะ ก็แปลได้ประมาณว่าสายตาที่จ้องมองมาที่ฉันเสียงหัวเราะที่ค่อยๆจางหายไปจากมุมปากของเขา นั่นแหละคือสิ่งที่แสดงตัวตนที่แท้จริงของผู้ชายในฝันของฉัน ข้ามไปท่อนสุดท้ายเลยนะโปรดมอบหัวใจและจิตวิญญาณของคุณกับฉันและชีวิตของเราจะสวยงามและเต็มไปด้วยความรักตลอดกาลแปลจาก educate park dot com และข้อมูลจาก Blockdit นะคะขอขอบคุณมากเลยส่วนเพลงที่สามนะคะ Golden Hour นะคะของ Jake Jacob Dodge Lawson นะคะเอ่อเพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะมากแล้วก็เป็นเป็นเพลงที่สวยงามเป็นเพลงรักที่สวยงามบริสุทธิ์มากพิงอ่านแล้วก็ตีความหมายประมาณเหมือนกับว่าคุณกำลังมีความรักที่แบบมากๆกับคนรักของคุณอะถึงขนาดที่ว่าเขาส่องประกายไปทั่วทุกพื้นที่และไม่มีใครเทียบเท่าช่วงเวลานี้มันสวยงามมากอยากให้เวลามันผ่านไปช้าๆจังเลยท่อนเนี้ยเป็นท่อนในวิดีโอที่มันแบบสวยงามมากคือเห็นหอไอเฟลแบบเปิดไฟแบบพรึบขึ้นมาแล้วพี่ก็สะบัดพรึบขึ้นมาเนี่ยมันสวยมากจริงๆอ่ะ มันแบบน่าทึ่งมากเลยอ่ะ แล้วก็เพลงสุดท้ายนะคะเป็นเพลงคลาสสิกตลอดกาลอย่าง Yesterday Once More ของ The Carpenters นะคะ เพลงนี้พี่จ้าน่าจะหมายถึงการได้กลับมาเยือนยุโรปอีกครั้งเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็คงจะคิดถึงช่วงเวลาที่แสนสุขใจในตอนนั้นนะคะน่าจะประมาณนี้นะ แล้วก็เพลง Golden Hour นะคะภาพปกของวิดีโอต้นฉบับเป็น ภาพดอกแอปริคอตที่กำลังเบ่งบานของวินเซนต์แวนโกะนะคะเป็นภาพวาดภาพเดียวที่เต็มไปด้วยความหวังและความมีชีวิตชีวาในความผันแปรของชีวิตอันสมถะของแวนโกะนะคะซึ่งอย่างที่เรารู้กันดีเนาะว่าแวนโกะก็คือศิลปินเอกที่เซียวจ้านชื่นชอบเป็นอย่างมากนะคะลองคิดดูนะว่าความลึกซึ้งของการลงรายละเอียดแบบนี้มันแบบมันน่าทึ่งแค่ไหนอะแล้วเราลองไปดูวันกับเวลาที่เขาโพสต์วิดีโอนะคะอ่าจริงๆวันนี้ถ้านับตามปฏิทินจันทรคตินะคะเป็นวันที่แปดเดือนสองนะคะแล้วเวลาที่โพสต์วิดีโอก็คือ สิบแปดนาฬิกา คือมันมัน เออด้วยความเป็นเต่าอะเนาะเราก็แบบไม่ได้อยากกาวอะไรมากขนาดนั้น แต่ว่าโมเมนต์แบบนี้มันมีมาให้เราเห็นเรื่อยๆอะ คือจะได้ <laughs> คือมันเห็นแล้วมันก็อดคิดไม่ได้จริงๆอะแต่อีกสิ่งที่อยากบอกก็คือว่าเซียวจ้านะเป็นคนที่น่าทึ่งมากๆเนาะคือโมเมนต์วันนี้มันไม่ว่าจะเป็นเรื่องราว story วิดีโอที่เขาลงเพลงที่เขาใช้รูปหรือวิดีโอที่เขาถ่ายอะคือเขาเลือกมาประกอบเป็นวิดีโอให้เราดูเนี่ยมันสามารถบ่งบอกความรู้สึกนึกคิดบ่งบอกตัวตนของเขาได้เป็นอย่างดีเลยอะแล้วเราก็มีหน้าที่ชื่นชมแล้วก็ มีหน้าที่กวนกาวของเราอะเนาะช่วงนี้อากาศร้อนแล้วก็ฝุ่นหนามากยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคน